แน่นอนครับทุกคนกำลังรับชมช่อง Auto Trend ช่องที่จะพาคุณอัปเดตข่าวสารยานยนต์ อาวุธยุทโธปกรณ์และเทคโนโลยีใหม่ๆก่อนใคร ถ้าคุณไม่อยากพลาดคลิปน่าสนใจแบบนี้ ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะครับ วันนี้เราจะพาทุกคนไปรู้จักกับ สองพันยี่สิบห้า Prithvi-II Missile ขีปนาวุธพื้นสู่พื้นรุ่นใหม่ล่าสุดที่หลายฝ่ายจับตามอง พัฒนาโดยประเทศอินเดียซึ่งมีชื่อเสียงในเรื่องเทคโนโลยีทางทหารที่ก้าวกระโดด โดย Prithvi-II Missile รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า ถือเป็นหนึ่งในระบบอาวุธไฮเทคที่ถูกออกแบบมาให้ตอบโจทย์สนามรบยุคใหม่ ทำให้หลายประเทศรวมถึงในภูมิภาคเอเชียให้ความสนใจอย่างใกล้ชิด Prithvi-II Missile ถูกพัฒนาภายใต้โครงการ Integrated Guided Missile Development Program เช่นเดียวกับขีปนาวุธแอกนิและนาคจุดเด่นของรุ่นใหม่นี้อยู่ที่ระบบนำวิถีที่แม่นยำยิ่งขึ้นสามารถโจมตีเป้าหมายได้แม่นยำในรัศมี สองร้อยห้าสิบถึงสามร้อยห้าสิบ กิโลเมตร และติดตั้งหัวรบได้สูงสุดถึง ห้าร้อย กิโลกรัม พร้อมระบบขับเคลื่อน rocket motor แบบ Dual Stage ที่ทันสมัยเพิ่มความเสถียรในการบินและลดโอกาสถูกสกัดกั้นได้อย่างยอดเยี่ยม ด้านโครงสร้างตัวขีปนาวุธออกแบบให้มีขนาดยาวประมาณ เก้า เมตร เส้นผ่านศูนย์กลางราว หนึ่ง เมตร น้ำหนักราว สี่จุดหก ตัน ทำให้สามารถติดตั้งในรถยิง TEL พร้อมเคลื่อนที่ได้คล่องตัวสนับสนุนการปฏิบัติการสนามรบอย่างรวดเร็ว บังคับยิงจากระยะไกลได้ และสามารถปรับเปลี่ยนอัตราเร่งในระหว่างการบินเพื่อหลอกลวงระบบป้องกันของฝ่ายตรงข้าม เพิ่มโอกาสในการเจาะทะลวงแนวป้องกันศัตรู นอกจากนี้ Prithvi-II Missile รุ่น สองพันยี่สิบห้า มีการอัปเกรดระบบ Inertial Navigation System ร่วมกับ จี พี เอส และระบบ Radar Seeker ทำให้สามารถล็อกเป้าหมายได้แม่นยำระดับวงกลมคาดเคลื่อนเพียง สิบถึงยี่สิบ เมตร จึงเหมาะสำหรับภารกิจโจมตีฐานบัญชาการ สนามบินหรือคลังเสบียงยุทธภัณฑ์สำคัญของฝ่ายตรงข้าม ด้านความปลอดภัยมีการติดตั้งระบบป้องกันการระเบิดตัวเองในกรณีออกนอกวิถีหรือควบคุมไม่ได้ เพื่อหลีกเลี่ยงความเสียหายที่ไม่ตั้งใจ รวมถึงมีระบบรหัสสั่งยิงขั้นสูง เพิ่มความปลอดภัยและป้องกันการยิงโดยไม่ได้รับอนุญาต เรื่องราคานั้นแม้จะไม่มีการเปิดเผยอย่างเป็นทางการจากรัฐบาลอินเดีย แต่จากการประมาณคร่าวๆราคาของ Prithvi-II Missile รุ่นอัปเกรดล่าสุดปี สองพันยี่สิบห้า จะอยู่ที่ประมาณ ห้าถึงเจ็ด ล้านดอลลาร์สหรัฐอเมริกาต่อ หนึ่ง ลูก หรือประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบถึงสองร้อยห้าสิบ ล้านบาทไทยขึ้นอยู่กับรูปแบบหัวรบและจำนวนที่สั่งผลิตต่อครั้ง อินเดียได้เริ่มต้นส่งมอบ Prithvi-II Missile ให้กับหน่วย Strategic Forces Command โดยมีกำหนดนำเข้าประจำการอย่างเป็นทางการในช่วงปลายปี สองพันยี่สิบห้า พร้อมกันนั้นยังเริ่มมีข่าวลือว่าหลายประเทศกำลังให้ความสนใจ ซึ่งหากมีการส่งออกจริงในอนาคต ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งจุดเปลี่ยนสำคัญขององค์การแข่งขันด้านอาวุธในภูมิภาคเอเชียใต้ ในแง่ประสิทธิภาพเมื่อเทียบกับคู่แข่ง เช่น ดี เอฟ สิบเอ็ด ของจีน หรือ Iskander E ของรัสเซีย Prithvi-II Missile ก็ไม่แพ้ใครทั้งในด้านความคล่องตัวการยิงแบบ Mobile Launcher รวมถึงการปรับแต่งหัวรบแบบ Conventional หรือ Tactical Nuclear ซึ่งทำให้กลายเป็นระบบอาวุธที่ยืดหยุ่นต่อภารกิจรบที่หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็น Deterrent หรือการยิงโจมตีจริงในสถานการณ์วิกฤต หลายฝ่ายมองว่าการนำ Prithvi-II Missile รุ่นใหม่เข้าประจำการจะช่วยเพิ่มศักยภาพของอินเดียในการป้องปรามคู่แข่งในภูมิภาค โดยเฉพาะปากีสถานและจีนซึ่งต่างก็พัฒนาขีปนาวุธอย่างต่อเนื่อง ดังนั้นจุดสำคัญคือการรักษาสมดุลอำนาจ เสริมการต่อรองและป้องปรามการรุกราน สำหรับคนที่สงสัยว่าทำไม Prithvi-II Missile ถึงยังคงได้รับการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ทั้งที่มีระบบ Agni Series ที่ยิงไกลกว่าคำตอบคือ Prithvi-II Missile เน้นภารกิจ Tactical ระยะใกล้ถึงกลางใช้งบผลิตต่ำกว่าคล่องตัวกว่า และตอบโจทย์สงครามรูปแบบใหม่ที่ต้องการระบบอาวุธยิงเร็ว ย้ายเร็วยิงแม่นด้วยต้นทุนที่ไม่สูงเกินไป สุดท้ายนี้หากใครอยากเห็นระบบภายในของ Prithvi-II Missile ว่ามีอะไรบ้างไม่ว่าจะเป็นระบบ Solid Propulsion ระบบนำวิถี ระบบ Warhead หรือการทำงานของ TEL Launcher ในโอกาสหน้าเราจะพาไปดูแบบละเอียด หากอยากให้เราทำคลิปเปรียบเทียบกับคู่แข่งอย่าง ดี เอฟ สิบเอ็ด หรือ Iskander E สามารถคอมเมนต์บอกกันไว้ใต้คลิปได้เลย ก่อนจากการหากชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม Auto Trend เอาไว้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้เรานำเสนอข่าวสารด้านยานยนต์ ทหารและเทคโนโลยีใหม่ๆมาให้ชมอย่างต่อเนื่องวันนี้ขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ